สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมบ่าวชาบ้านสวนเกษตรพอเพียง เช่นเดิมครับ วันนี้บ่าวชามาที่กลับมาที่บ้านนะครับ ก็ได้นำสาระดีๆนะครับ มาให้กับเพื่อนๆชาวบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ ได้ดูกันวันนี้บ่าวชาได้ซื้อปลาดุกมานะครับ เป็นปลาดุกรัสเซียนะครับ ทั้งหมด เจ็ดร้อยตัวนะครับ เจ็ดร้อยตัว พอซื้อมานะครับบ่าวชาก็เอามาลงแช่น้ำไว้นะครับ ปกติแล้ว การนำปลาดุกหรือว่าการนำปลามาก่อนที่จะปล่อยลง ในกระชังหรือปล่อยลงบ่อนะครับ จะต้องเอามาแช่น้ำไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก่อนนะครับ เพื่ออะไรนะครับก็คือเพื่อที่จะให้ปลาของเขานะครับ ปรับสภาพจากความเย็นของน้ำระดับอุณหภูมิของน้ำ ให้ได้ก่อนนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นก็จะนำปล่อยลงกระชังหรือว่าปล่อยลงสระได้นะครับ ทีนี้บ่าวชาจะบอกว่า เราจะลงทุนมากแค่ไหนนะครับ ในการเลี้ยง ปลาดุกหรือว่าเลี้ยงปลาในกระชังนะครับ บ่าวชาจะ แนะนำในเรื่องของความประหยัดนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้บ่าวชาซื้อปลาดุกมาก็ ตัวละสองบาทนะครับ เจ็ดร้อยตัวเป็นเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ แล้วก็ซื้อหัวอาหารปลาดุกขนาดปลาเล็กมาอีกนะครับ เดี๋ยวนี้กระสอบหนึ่งห้าร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ก็เป็นเงิน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือเป็นปลากับ หัวอาหารนะครับ ถ้าไปบวกถ้าเรายังไม่มีกระชังนะครับ กระชังหนึ่งขนาดคูณสามคูณสี่ เมตรนะครับ ที่บ่าวชามีอยู่นี่สองอัน ก็ ตกกระชังละประมาณ แปดถึงเก้าร้อย บาทนะครับ เพื่อนๆ สามคูณสี่เมตร หรือ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะลงทุน ต่อกระชังเป็นโครงของกระชังลอยน้ำแบบนี้นะครับ ก็ลงทุนเพิ่มอีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน บาทนะครับเพื่อนๆ แค่นี้เราก็สามารถที่จะ เลี้ยงปลาในกระชังหรือเลี้ยงปลาในบ่อได้แล้วนะครับเพื่อนๆ ถือว่าเป็นการประหยัดนะครับ แล้วก็ให้ผลให้ผลได้ ดีนะครับ เพราะว่าเมื่อเลี้ยงไป สามถึงสี่ เดือนนะครับ ปลาเราก็จะโตสามารถจำหน่ายได้นะครับ จำหน่ายได้ในราคาละ กิโลกรัมละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทนะครับเพื่อนๆ ทีนี้ ตอนนี้บ่าวชาจะปล่อยปลาลงกระชังนะครับ แต่ว่า ปรากฏว่ากระชังที่ มีอยู่นี้ นะครับ เป็นกระชังที่ใช้งานมาแล้ว สองถึงสาม ปีนะครับ ก็มีการชำรุดนะครับ ตามขอบนะครับ อายุการใช้งานของ ตะข่ายนะครับ ก็มีการผุพังตามขอบนะครับ ขาดวิ่นนะครับ ก็จะ ต้อง ซ่อมกระชังก่อนนะครับ อันดับแรก เมื่อซ่อมกระชังเสร็จแล้วนะครับบ่าวชาก็จะตรวจดูกระชังว่าในกระชัง มี ปลาเล็กปลาน้อยเหลืออยู่ไหมนะครับ ถ้ามีปลาเล็กหรือว่าปลาน้อยหรือว่าปลาใหญ่เหลืออยู่ในกระชัง เราก็ต้องเอาออกก่อนนะครับ เพื่อนๆทำกระชังให้สะอาด เพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยปลาลงไปแล้วมีปลาตัวใหญ่อยู่ในกระชังนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาหารของปลาใหญ่ตัวนั้นนะครับ ปลาเราก็จะหายไปนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือเราต้องตรวจดูให้ ให้เห็นผลให้เห็นก่อนนะครับว่า สะอาดจริงแล้วก็สาปลาสามารถอยู่ได้นะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ วันนี้สำหรับการปล่อยปลาก็เช่นเดิมนะครับ ก็คือ เมื่อเรา แกะถุงปลาเสร็จเราก็ค่อยๆปล่อยให้เขาไหลออกจาก จาก ถุงปลานะครับ อย่าเทแรงๆอย่าเทแรงนะครับ ตัวนี้ก็จะปล่อยอีกครึ่งถุงนะครับ เพราะว่า ซื้อมา เจ็ดร้อยตัวก็ต้องเป็น กระชังละสามร้อยห้าสิบนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ได้ปล่อยปลาลงไปในกระชังแล้วนะครับ เป็นแบ่งเป็นสองกระชังกระชังละสามร้อยห้าสิบตัวนะครับ ก็คือกระชังละครึ่ง นะครับ ตอนนี้เมื่อปลาลงไปในกระชังแล้วนะครับ ก็ยังไม่ให้อาหารในทันทีนะครับ ก็คือต้องปล่อยให้เขา อยู่ปรับสภาพหรือว่าอยู่ในกระชังได้ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับ ก็คือประมาณถึงตอนเย็นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ช่วงเที่ยงนะครับ ก็ตอนเย็นถึงจะให้อาหารเริ่มให้อาหารเขานะครับ การให้อาหารในช่วงระยะแรกๆอย่าให้เยอะนะครับ เพราะว่าประสบการณ์ที่เลี้ยงมาใน หลายครั้งนะครับ เมื่อให้อาหารเยอะนะครับ ตื่นเช้ามาก็จะมีปลาดุกตัวเล็กๆนะครับลอยขึ้นมาตายหลายตัว เนื่องจากว่า อาหารที่เขากินเข้าไปนะครับ ที่กินเข้าไปเยอะเขาจะไปพองอยู่ในลำตัวมากเกินไปทำให้ ปลา ท้อง แน่นท้องนะครับ ปลาก็จะตายลอยขึ้นมานะครับ ปริมาณเยอะในครั้งนี้นะครับ ก็จะระมัดระวังโดยการให้อาหารแต่เพียงน้อยนะครับ ก็คือค่อยๆปรับสภาพเข้าไปให้ทีละนิดทีละหน่อยนะครับ พอดูว่ามีปริมาณการตายลดลง หรือว่ามีปริมาณการตายเกิดขึ้นไหมนะครับ ถ้าปล่อยไว้ สัก สองถึงสาม วันนะครับ อาการหรือว่าประมาณหนึ่งสัปดาห์ปลายังไม่ ปลาหายจาก ลดจำนวนการตายลงนะครับ แล้วก็ให้อาหารได้ตามปกตินะครับ ก็คือให้ สามารถให้เช้าและเย็นนะครับ เพื่อนๆ ครับสำหรับเพื่อนๆที่ มีความสนใจหรือ มีความอยากจะนะครับเลี้ยงปลาในกระชังนะครับ ถามว่าลงทุนมากไหมนะครับ วันนี้บ่าวชาก็มาพูดให้ฟังแล้วนะครับ ลงทุนไม่มากนะครับ ปลาก็ตัวละสองบาทนะครับ กระชังก็ประมาณ แปดถึงเก้าร้อย นะครับ ก็สามารถที่จะนำมาเลี้ยงได้นะครับ สามถึงสี่ เดือนนะครับ ก็สามารถจำหน่ายแล้วก็ได้ทุนแล้วนะครับเพื่อนๆครับวันนี้หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กับบ้านสวนเกษตรพอเพียงมีสาระดีๆนะครับ หรือความรู้ดีๆก็จะนำมาบอกเล่าให้กับ เพื่อนๆชาวบ้านสวนเกษตรพอพอเพียงได้ ได้รู้กันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม คลิปการปล่อยปลานะครับของบ้านสวนเกษตรพอเพียง ก่อนจากกันไปขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกคนนะครับลาไปก่อนครับติดตามใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ